สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเนยน้อย Channel จ้า มื้อนี้พาอีหล่ามาเบิ่งปลาเข็งไหมจ้า น้ำมันแห้งนี่จากแล้วก็เสียน เอาไปปล่อยลงสาจ้าเนี่ย เห็นไหม เสียเอาไปปล่อยลงสาก็เลยมาเบิ่ง
มันแห้งแล้ว
จ้านี่ สอนขึ้นมาแล้วนี่ เสียเอาไปปล่อยลงสา เนี่ยตวนมัน เดี๋ยวมาเบิ่งนะจ้าว่าสิได้หลายบ่
แม่ แม่จ๋า
จ้าลูก
เอา ให้มาดู ลมแต่
ลมแล้ว
หมูแห้งๆ เจ็บเด้อ
โอ้ เอามาใส่ มาใส่ มันสิตายก่อน
สวัสดีจ้า
เหรอ
ดาวทั้งปีแล้วลูกนะ
มาพี่ มาพี่
หวกกบ
ขี้ตมมันนั่งบ่ได้เลย
ปลาดุกน้อยตัวนี้
ขึ้นไปนี่ ขึ้นไปเนี่ย
ปลาดุกมันเจ็บ
อย่าเบิ่งปลา อย่าเบิ่งปลา อย่าเบิ่งปลา
เออ อ่ะ ไปเชียงหน่อย
มาเชียงหน่อยมันเนี่ย
งามบ่ ยังเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวๆๆ
สวัสดีจ้า
ปลาดุกน้อยจ้ะ
นี่จ้า
สวัสดีจ้า
ทั้ง โอ้ย
หัวกบ
ทั้งหัวกบ ทั้งปลาเข็งน้อย
น่ะ
ปลาเข็งน้อยสิปล่อยลงสา เอามาใส่ดี
ๆ ถืกหลายบาท เอ้ย ถืกเทื่อละ 10 กด
เดี๋ยวไว้ก่อน อย่าฟ้าวเฮ็ด
มันเบือน
เออ ไว้หั่นนะ ไว้หั่นนะ
เจ็บขี้ตมไปบ่ได้เลย เจ็บขี้ตม เจ็บขี้ตม
เออ อย่าไป
ว่า บ่เจ็บขี้ตม
เอา
เออ
แฮปปี้เบิร์ธเดย์ แม่ ไปมาเอาแม่แล้วเลย
แม่ก็บ่ล่ะ
สิมาวิด
เอ้ย ยังเอง
ปลาเข็งน้อย ทั้งหัวกบทั้งปลาเข็งน้อย นี่จ้า ปลาเข็งสิเอาไปปล่อยนี่เด้ เดี๋ยวตัวมันน้ำมันแห้งนี่จากเบิดเอาโลด
ให้เฮานี่
แม่นเบิดแล้วบ่
แม่นหรอเบิดละ
มีบ่
มีตัวเดียว
เบิดแล้วล่ะ เอาใส่หม้อ
เออยังลงมาด้วยตม นี่บ่แม่
นี่บ่ โอ้ดินลงมาแล้วไปอยู่น้ำนองไปไปอยู่น้ำนองกันไปเดี๋ยวเอิ้นดอกไป นี่สิให้ โอ้โอ้โอ้ นี่
อย่าไปไกลเด้อ อย่ามาอย่ามา
นี่จ้ะพี่น้อง <laughs> นี่จ้ะ จะใส่หม้อ ปลาดุกเบือน นะ
น่ะโอ้แม่
ตันไว้ตันไว้
ตันบ่อยู่ อุ้ยอีปูกินปลา ที่นั่นก็ปลากินอีปู
ทั้งสวนทั้งเอาน้องเนยมานำ
ซื้อของฟองเลยพี่
ปลาดุกแม่ แล้วพี่น้องลูกปลาดุกหน่อย โอ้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 เฮีย ลูกปลาดุกหน่อย นั่นนั่นวิวลงแล้ว
ได้ได้ ไปยังล่ะ
ปลาดุกก็ยังว่าห่วย ใช่ล่ะ
อยู่ในนั้นล่ะ
อย่าไปย่ำเด้อ เอาเก็บเอานะ
ก็โยนผ้าละให้แน่เนาะ
ใช่ล่ะ ส่วนบ่ได้ก็ได้บัดนั่น น้ำแห้งบ่ได้จาก ถูกปลาดุกหน่อยตัวสะอ่อนให้ ไปลงสาพอดีเลย
อืม
นายอย่าไปนะคนนะลูก
อุ้ยเนาะ
โอ้ย ว่ามันหัวกบเห็นปลาดุกขึ้นมา ตัวไข่หัวกบเนาะ
อืมเห็นแล้ว อืม จะสะออนเลย
นี่จ้าบรรยากาศยามแลง ออกมาหาสอนหวกกบ สอนปลาเค็งน้อยปลาดุกน้อยไปปล่อยสาน้ำ
ได้แล้ว
เออกระปูแล้วค่อยเอาลูก
คือปูยึกเลยแต่กุ้งน้ำเลย
อืม อืม ว้าว
ได้บ่
ได้มามามา มานี่มานี่
ปลาดุก
ปลาดุกน้อย โอ้โอ้
เอาไปหา ไปหา
อืม น้องเนยกำลังเล่น เอาปล่อยใส่หินไว้ จ้ะ สิอันสอนให้นี่ลองเบิ่งก่อนว่ามันมีบ่ ลองเบิ่งก่อน เอาอีหลามาแล้ว
ปวดตีนเมีย
เอาน้องลง
เดี๋ยวไม่แม่มาแล้ว
หลายืนอยู่หันก่อนลูกยืนก่อนนะแม่จะเบิ่งอันปูกันอยู่ในหินว่ามีจักตัว อีปูมันอยู่ในอันหลืบหินไหมจ้ะมันห่อนแห้ง มันเข้าไปรีอยู่ในหลืบหินเดี๋ยวสิงัดให้เบิ่งว่ามันมีจักตัว
ลง
มาลุ้นกัน
ลง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่งัดอีปูกัน
ไม่เป็นไรมันมาที่ผมค่ะ
งัดบ่ไหว
โอ้ย
เห็นบ่จ้ะพี่น้องอย่าวิวอย่าไฟอย่าวิว เอามันมาลีในหลืบอุ้ยบักหลายคุณอาบักหลายตัวหนึง
ลงลง
คุณอา เห็นจ้ะพี่น้องงัดออกมาแล้ว แล้วเสียวอีก ได้อีกแล้ว
เอาบ่ได้ เนี่ย ตรงกันน่ะ
ตัวน้อยอย่าเอาเด้อ อ้าวตัวมันเข้าโซนนี้นี่มันฮ้อนแห้ง
เนี่ยมันยังเขาไปเลิก โอ้ยเขาไปเลิกเก่าๆ โอ้โห ตายบักหลายครับ
งับเลยนั่นนี่เหรอ เอาพ่อพ่อ นั่นน่ะ เออ
ไม่จกเอาเลย
บ่ จ้าพี่น้องก็ได้หลายเติมมาจ้าสิฟ้าวเอาไปเทลงสาก่อนอย่ามันตายก่อน ก็สิเลือกอันหัวกบออกก็สิเอาปลาเค็งน้อยปล่อยลงสา จะกองนี่นี่อีปูเป็นพันๆตัวมันเข้าไปรีในหลืบหิน แดดมันฮ้อน น้ำก็ฮ้อน ก็เลยเขามาหาหมองอยู่ จ้ะ ทงหน้าสอนหวกกบหวกหยังนี่ล่ะ จ้าเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิฟ้าวเอาปลาไปปล่อยก่อนอย่ามันตายไหมจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า